สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและลูกเพจของแม่อ้อมทุกๆคนอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเอา Abiu ทางสวนมาให้เพื่อนๆได้ชม หลังที่ฝนตกมานะคะพี่น้องตอนนี้ร่องนะเต็มหมดทุกร่องแล้วค่ะ ปลาแม่อ้อมก็สามารถที่จะว่ายน้ำไปทั่วสวนแล้วค่ะพี่น้องคะ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำเนี่ยคือสำคัญมากขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มที่จะ เอาเครื่องมาสูบออกอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ดังนั้นการเป็นชาวสวนนะไม่ได้ง่ายนะคะพี่น้องค่ะ เราจะต้อง ไปตามกาลเวลาของเขาจริงๆเลยค่ะ ต้องแก้สถานการณ์ให้ทันด้วยนะคะพี่น้อง แต่ต้น Abiu ของแม่อ้อมนะคะเจริญเติบโตมากเร็วมากหลังจากที่ฝนตกค่ะพี่น้องคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตั้งแต่ปลูกถึงตอนนี้เนี่ยตัดยอดน้องทิ้งไปแล้วน่าจะ3รอบแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีผลยังออกดอกและติดผลให้แม่อ้อมได้เก็บเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครที่ชอบคลิปแม่อ้อมชอบประสบการณ์ชีวิตแม่อ้อมนะคะ อย่าลืมกด1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่อ้อมด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ติดตามไว้จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของแม่อ้อมนะคะ พี่น้องค่ะถ้า Abiu เนี่ยถ้าเรามีการดูแลเขาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะเขาจะให้ผลผลิตเราได้เร็วมากค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตเร็วมาก ทุกวันนี้ก็ยังมีส่งให้กับเพื่อนๆได้ชิมกันทุกๆวันค่ะ